สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะกับส้มและรายการ เจ ซี Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะปัจจุบันเนี่ยนะคะเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่เป็นรูปแบบของอาหารเสริมหรือเสริมอาหารเนี่ยนะคะมาแนะนำเยอะมากคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสำหรับใครเนี่ยนะคะที่อยากจะดูแลรูปร่าง โดยที่แบบไม่ต้องอดอาหารก็ได้อะคุณผู้ชมหรือว่าอยากจะเสริมทำให้สุขภาพดีไปด้วยโดยที่รูปร่างเนี่ยนะคะก็คือแบบอาจจะไม่ใช่น้ำหนักลดนะคะแต่ว่าสัดส่วนเนี่ยดูกระชับขึ้นนะคะเรียกได้ว่าดูผอมลงก็น่าจะได้ค่ะวันนี้เนี่ยส้มมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณผู้ชมค่ะคือมันไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ในการลดน้ำหนักนะคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่มาจากธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็ช่วยในการดูแลรูปร่างสำหรับใครที่แบบไม่พอใจรูปร่างที่เป็นอยู่อาจจะผอมอยู่แล้วแต่อยากจะ firm มากขึ้นนะคะหรือว่าอยากจะดูสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นต้องตัวนี้เลยค่ะตอบโจทย์มากบอกเลยส้มเคยทานแล้วรสมากนะราคาไม่แพงด้วยต้องลองก่อนเดี๋ยวมาแนะนำไม่ได้นะคะนั่นคือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แอล คาร์นิทีน Apple Plus นั่นเองนะคะหนึ่งกล่องแบบนี้บรรจุทั้งหมดสิบซองเล็กด้วยกันค่ะแต่ว่าบอกเลยนะคุณผู้ชมประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเลิศมากๆเลยนะคะแหมขนาดพรีเซนเตอร์ก็แบบเห็นแล้วน่าใช้แล้วอะขนาดส้มใช้เองส้มรู้สึกว่าเออมันดีจริงๆค่ะถามว่าคุณสมบัติของ แอล คาร์นิทีน Apple Plus เนี่ยนะคะช่วยเรื่องอะไรบ้างนะคะก็คือว่าอุดมไปด้วยวิตามินซีกรดอะมิโนนะคะเกลือแร่ต่างๆแล้วก็เอนไซม์ที่มาจากธรรมชาติและมีไฟเบอร์ด้วยเอาเป็นว่าใครที่แบบอยากจะมีรูปร่างที่ดูกระชับขึ้นนะคะสัดส่วนเล็กลงนะคะตัวนี้จะช่วยทำให้เวลาทานอาหารนะคะจะอิ่มเร็วและอิ่มนานและจะช่วยในการชะลอการดูดซึมของน้ำตาลด้วยซึ่งมีส่วนผสมหลักๆนะคะอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะคุณผู้ชมอย่างแรกก็คือผงแอปเปิลผงแอปเปิลเนี่ยนะคุณผู้ชมที่บอกว่าแอปเปิลเนี่ยโดยเฉพาะแอปเปิลเขียวนะคะตัวนี้นะใช้ส่วนผสมหลักๆอย่างเดียวก็คือถ้าพูดถึงแอปเปิลก็คือแอปเปิลเขียวแอปเปิลเขียวเนี่ยจัดได้ว่าหรือว่าบอกเลยว่ามันเป็นราชาผลไม้ที่มีผลมากๆหรือว่าช่วยเรื่องของการลดน้ำหนักได้อย่างแท้จริงบอกเลยค่ะโดยเฉพาะนะคะแอปเปิลเขียวที่บอกคุณผู้ชมว่าเนื่องจากมันมีปริมาณนะคะที่น้ำตาลที่ต่ำอยู่แล้วนะคะสำหรับในตัวแอปเปิลเขียวเนาะคือบรรดาผลไม้อื่นๆที่เป็นแอปเปิลไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลแดงหรือว่าแอปเปิลอื่นเนี่ยมันก็จะมีน้ำตาลเยอะกว่าแต่ตัวนี้สำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักบอกเลยว่าตอบโจทย์เพราะน้ำตาลน้อยและมีใยอาหารที่สูงมากๆและทำให้อิ่มเร็วและอิ่มนานนี่คืออย่างแรกนะคะสำหรับส่วนผสมหลักๆนะคะของ แอล คาร์นิทีน Apple Plus นั่นเองค่ะอย่างที่สองคุณผู้ชมก็คือ แอล คาร์นิทีน L-Carnitine เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างเป็นกรดอะมิโนคุณผู้ชมที่จำเป็นต่อร่างกาย ซึ่งร่างกายนะคะคุณผู้ชมจะต้องการสารอาหารเยอะแยะมากๆเลยอย่างเช่น โดยเฉพาะเลยนะที่จำเป็นและร่างกายต้องการก็คือกรดอะมิโน กรดอะมิโนเนี่ยนะคะมีส่วนนะคะที่เป็นกระบวนการในการย่อยสลายไขมันคืออย่างบางคนเนี่ยอย่างส้มเองนะผอมนะ แต่ไขมันเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างตัวเนี้ยจะช่วยในการย่อยสลายไขมัน แล้วก็ช่วยในการเร่งในการเผาผลาญไขมันที่มันเกาะอยู่ตามสัดส่วนต่างๆของร่างกายคิดดูบางคนอ่ะผอมอ่ะแต่แบบเซลลูไลท์เยอะมากๆเนี่ยแหละค่ะ L-Carnitine ช่วยในการเผาผลาญนะคะทำให้ไขมันต่างๆที่มันเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคุณผู้ชมคือพอผ่านปุ๊บใช่ไหมเราก็รู้สึกเหมือนการ burn พอ burn ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเออข้างในมันร้อนนิดนึงเราก็จะรู้สึกว่าสัดส่วนกระชับลงนะคะแล้วก็น้ำหนักบางคนเนี่ยอาจจะไม่ลดก็ได้ หรือว่าอาจจะลดก็ได้ก็แล้วแต่รูปร่างนะคะแต่ที่สำคัญรับรองสุขภาพดีแน่นอนเขาบอกว่า L-Carnitine เนี่ยเนื่องจากว่าแบบนี้ค่ะเป็นตัวที่นำไขมันนะคะที่มันเกาะอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายนี่แหละมาใช้เป็นพลังงานและก็ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อทำให้รูปร่างเรากระชับและสุขภาพดีขึ้นนั่นแหละที่ส้มชอบและอยากบอกต่อและที่สำคัญที่ชอบมากๆเลยนะคือแบบมันทานง่ายคุณผู้ชมอย่างตัวส้มเองอะค่ะทานอาหารเสริมเยอะมากๆก็คือมันจะเป็นรูปแบบของเม็ดนะเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะที่ชอบเพราะว่าเป็นรูปแบบของผงเวลาที่เราผสมกับน้ำเย็นนะมันจะรู้สึกแบบเหมือนชื่นใจอะเหมือนเรากินน้ำผลไม้นะคะก็คือง่ายๆอะค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าหนึ่งซองผสมกับน้ำเย็นก็ได้นะคะหรือว่าน้ำไม่เย็นก็ได้นะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรนะคะแล้วก็ดื่มก่อนอาหารเช้าก็ได้หรือว่าก่อนนอนก็ได้แต่ว่าถ้าอยากจะให้เห็นผลนะทานสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง ซองก็ได้นะเอาไม่ใช่สัปดาห์คือจริงเห็นผลนะประมาณสองซองเนี่ยน่าจะเห็นผลแต่ว่าถ้าสมมติว่าแบบเออแบบว่าชิลๆไม่ได้อยากแบบว่าเร่งรัดมากก็วันละซองก็ได้ค่ะแต่ถ้าเกิดอยากให้เห็นผลจริงๆเลยเอาแบบว่ารวดเร็วนะแต่ปลอดภัยวันละสองซองนะคะก็คืออาจจะเป็นก่อนอาหารเช้าก็ได้หรือก่อนนอนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะถามว่าราคาเท่าไหร่ดีขนาดนี้สำหรับคุณผู้หญิงอะที่อยากจะแบบว่าดูแลรูปร่างให้ดูกระชับสัดส่วนโดยไม่ต้องไปลดน้ำหนักให้มันดูวุ่นวายใจแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ในการลดน้ำหนักนะคุณผู้ชมเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้คุณผู้ชมทั้งผิวดีสุขภาพดีนะคะและที่สำคัญมีผลต่อการทำให้รูปร่างกระชับนะคะช่วยในการ burn ด้วยแล้วก็ได้ส่วนของผิวด้วยนะจ๊ะหนึ่งกล่องแบบนี้สำหรับคนที่ไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Coin สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริม L-Carnitine Apple Plus นะคะหนึ่งกล่องสิบซองราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอาเป็นว่าถ้าไม่ใช่สมาชิกอะตกซองละสี่สิบห้าบาทส้มว่ายังคุ้มเลยอะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นสมาชิกของ Joy and Coin ค่ะจาก สี่ร้อยห้าสิบ บาทดู เจ ซี Store วันนี้ได้ราคาเพียงแค่ สอง ร้อยยี่สิบ บาทนะคุณผู้ชมและได้ พี วี ไปสะสมด้วยนะ ยี่สิบ พี วี โอ้โห เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับคุณสาวๆก็ได้หรือว่าใครที่แบบ ยังไม่พอใจนะคะ รูปร่างก็ได้หรือว่าอยากจะช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ หรืออยากให้แบบว่าร่างกายของคุณนะคะ สามารถจะเผาผลาญได้ดีขึ้นนะคะ ต้องเลือกตัวนี้เลยค่ะ สนใจสามารถสั่งซื้อได้ในแอปพลิเคชันของเรา เจ ซี เอ็ม Commerce นะคะ หรือว่าคุณผู้ชมสนใจก็ไปดูสินค้าของเราได้ในรูปแบบเต็มๆค่ะ ที่ เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศและประเทศเพื่อนบ้านนะจ๊ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะจ๊ะกับรายการ เจ ซี Store และพนักงานส้มลาไปก่อนสวัสดีค่ะ